ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนครับมื้อนี้พบกันแล้วครับผมกับผมบ้านสองหนึ่งยายพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขออภัยหน่อย มาแบบเซ็กซี่หน่อยนึงครับเพราะว่ามื้อนี้ฮ้อนหลายพี่น้องแดดจ้าเลยครับ คือฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ด อูไก่พี่น้องเบิ่งวิธีการเฮ็ดบ่าวลิ้นหยาบ่ปิดนะครับแต่ว่าบ่าวลิ้นหยาตามเครื่องแล้วอย่ามันโดนก็เลยให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้เลย นี่ตอนบ่าวลิ้นหยายัดเครื่องในครับ ยัดเครื่องในเข้าไปนี่ พี่น้องเบิ่ง ยัดเข้าไปนะครับ ยัดเครื่องเข้าไป ยัดเครื่องเข้าไป ครับปั๊บเสร็จแล้วนะพี่น้องเนาะเครื่องเนี่ยเขาตำไปเรียบร้อย ท่าบัดนี้พี่น้องท่าครับ <laughs> ท่าเนาะพี่น้อง อุ้ย เงี้ยลงมาขางไม่พอได้เห็นน้ำบาวลิ้นหยาหรอก บ่าวลิ้นหยาเห็นผู้เดียว พี่น้อง เครื่องก็จะมีข่าตะไคร้ ไอ้ เอียงก่อนเขาเอิ้น ข่าตะไคร้ กระเทียม แล้วก็ผมสูตรนี้ผมใส่พริกแกงถุงหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติเข้าไป แล้วก็ มีใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดแล้วก็ ไอ้ดอกผักอีเลิศหรือใบชะพูนะพี่น้องเนาะดอกผักอีเลิศหรือใบชะพูใส่หน่อยหนึ่งเพื่อเพิ่มรสชาติเข้าไปครับ ว่าอย่างเงี้ยใส่สูตรนี้คือใส่สูตรเข้มข้นครับพี่น้อง นะครับ ใส่สูตรเข้มข้นเลย เดี๋ยว แซ่บๆบ่มีอย่างไร กินแตะเข่า เนาะพี่น้อง มื้อนี้บ้านเรื่องนี้กับหมานแล้วล่ะครับมื้อนี้ ไปกินไก่ อ๋อ เครื่องในท่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะที่เหลือเขายัดเข้าไปข้างในเลยพี่น้อง ยัดเข้าไป นี่ ยัดเข้าไป ยัดให้มันเต็ม โอ้ผู้ใดไม่เคยกินร้อนห้องร้อนไห้แล้วพี่น้องเนาะ โอ้แสบหลาย เบิ่งล่ะอาการ เบิ่ง โอ้เต็มที่เลยพี่น้องไอ้เครื่อง ก็ต้องห่วงครับเรื่องรสชาติเดี๋ยวว่าเรื่องหยามาที่หนึ่งนี่แล้วครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย อ่ะหมักไว้ประมาณ10 นาทีนะพี่น้อง นะครับเดี๋ยวบ้านเรื่องหยาก็ทำการ อูเหรอครับมันนี่ รอแต่ เขาเครื่องกะอูเลยครับพี่น้อง มาพี่น้องมานี่ กินแล้วต้องกินนะครับ มามื้อนี้มากับทีมงานนะเก่าละ3คน4คนนะครับผู้โยกข้างๆอยากใจกินน้ำกันพี่น้องมวนๆหลายคนนะครับ มาพี่น้องมาบ่อะไรมันห่าง บุ้ยครับมื้อนี้เป็น อูไก่โตนะพี่น้องโอ้ คักคักคักเนาะเอา โตอะไรมันห่างคือเก่าพี่น้องน้ำต้มเนาะครับน้ำซุปแล้วก็แก้วนะครับ เอาบุ้ยพี่น้องมานี่ มากับพี่บ่าวคือเก่านั่นแหละบ่าวทั้งหลาย บ่าวกอบบ่าวเพียมบ่าวออบนะครับมื้อนี้บุ้ยน้ำกันหลายๆคนอย่าพี่น้องบุ้ยบุ้ยบุ้ย มาไป ผู้บ่าวเรื่องยักษ์ ออกก่อนครับ เป็นไงรสชาติ สนามโคกเขาพี่น้อง บ่เกรงใจไผ คนไหนมายามเนาะมัน โอ้พี่น้องมายามเหรอพี่น้องไหม โอ้
โอ้บักกิมีมันก็แซ่บตัวนี่
บอกแล้วมึงอย่ามึน มามา โอ้พี่น้องมายามเหรอพี่น้องเลย มามามา กินข้าวว่าดีมา ได้ไหมฮะ พี่น้อง
แซ่บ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  เอ๊ะ
นั่งลง ติดใจนะครับมายามนี่ มาสบจังหวะพอดี ตัวน้ำโกโก้ก็พี่น้อง ป้า โอ้ เป็นไงบ้างกรอบ
แซ่บอยู่ครับ
เนื้อ
ผมแล้วมื้อเช้าอยู่
เอาเที่ยงครับพี่น้องเอ้ยตาแล้วมือเขา ก็ถือเอา ต้องหาอีกไป
อ้าว
มาพี่น้องมา
เหงาไหมอยู่บ้านไหม
สนามโกโก้นะ
เอาโควิดไป
เดี๋ยวตากันแล้วบัดนี้
โอ้ไปได้เบาอะไรเบากลับไป เป็นไงจ้าวะรสชาติ ก็ได้กินโดนเนาะ
เป็นเหล่า
แข็ง ชิม ต้องแข็งไหมเรา เอามาพี่น้องมา ป้องแป้งป้องแป้งพี่น้องเอา ค่าขนาด ไม่ได้กินโดนแสบกินหลายๆคนพี่น้องเอ้ย มีเงินก็ซื้อบ่ได้แล้วบรรยากาศแบบนี้ โอ้ จะวางเลยบอกกับ
แซ่บครับแซ่บครับ
ที่ผงไหม ลูกโดดปะ เบ้าสิ ไปลูกโดดแล้วนะ
เอาแล้ว เอาใส่จังหน่อยเด้อ
โอ้ หนังมั้ง
โอ้ ครับพี่บ่าว
เออเอาอย่าวางสั่นดิเด้อเบ้ากรอบไป ของสิซะเบ้าเลยยัง
แล้วมัน
หวานเนื้อ นะครับ โอ้ ลูกโดดค้างกันพี่น้องเอ้ยเผ็ด
โดดแล้วพี่
ตัวน้ำโขเขา มันมีอย่างไรพี่น้อง โอ้ย โอ้ย โอ้ย
นี่ครับพี่น้อง
บอกกับพี่น้องไง เอากับ แล้วครับมาแต่คนละสปปคนละ เจ้าเอาเชียงในบ้างบ่ โอ้ปาดบ้างเนี่ยบ้าครับ พี่น้องเอ้ยกินหลายคนแซ่บครับม่วนม่วนหลายมีแห้งหลาย
เอาดึงเลย ดึงเลยบาด
เอา โอ้เนื้อมันยังหวานหวานด้วยพี่น้องเอ้ย
โอ้สุกดีครับ
มามามา
มาฟิล์ม
เครื่องในเครื่องในอันเอาเลย
ตรงไหมตรงไหม
ลุกเลย เอา เมาลิ้นยางสิงะ เลยพี่น้องมั้ง โอ้พี่น้อง
มาเนี่ย
เอา พี่น้องมั้ง บ้านไงทันได้โอ้ คักคักคักมั้ง
เอาเลยดิพี่น้อง
นี่ เอาเลือกวุ้ย
จะไปสั่น
ตัวน้ำโก้แบบนี้ โอ้ย
แต่มันก็ตับมันเป็นยังไงมันก็นะ
คักขนาด โอ้ โอ้บางใส่พี่น้อง ตัวน้ำโก้ก็
เอา
โอ้
ก้อนหวานล่ะ
คัก
ผัก
<coughs> ตับพี่น้องลองตับไปนี่ ตับละลายเลย
นะเราซื้อ
ตับ
เอาพี่
คักขนาดพี่น้องเอ้ย ในหยาก็หลายหักเลยเขาพี่น้อง เราเดี๋ยวหยาว่ามีเวลาเป็นลก เอาแบบนี้แหละ ให้บีพอตับกับบี
เสียบเลยวะ
โอ้ มามาพี่น้องมา หวาน สดๆนะพี่น้องมันเดือดตอนนี้ จัดการเลย เป็นได้ใส่จ้ะวะ ตัวเดียว โอ้สนามโค้ก่อนพี่น้อง
แซ่บครับ
หักปะ โอ้นี่ก็เป็นอ่อนๆพี่น้อง เป็นอ่อนๆเอาไว้หันก้อน <laughs> เอาเดินเดินเดินอย่างน้อยนะ พี่น้องมันนี่บ้าง เดี๋ยวเดินอย่างน้อย เบิ้งมาเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ยเอาสันเม็ด <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย ผมว่ามัน สดเนาะ เอาไปกินก่อน กินเลย
เตรียม
โอ้บ่าวฟิล์มก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะอีกครับมันพี่น้อง บ่าวหยาขออีกคำก่อน คำเดียวคำเดียวบ่ไหล อึ๊บ เอ้ย ตัวน้ำกัวก็พี่น้อง โอ้ย ขออีกคำหนึ่ง จับ น้องเครื่อง ตัวน้ำกัวก็ ว้าย ตัวน้ำกัว ฮะ พี่น้อง มื้อนี้กับพ่อสมควรแล้วนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามมาชมนะครับ บ่าวส่งลิ้นหยานะครับ ที่สำคัญนะพี่น้องอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้นะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวส่งลิ้นหยานะพี่น้อง ให้มีกำลังใจให้ต่อนะครับผมมื้อนี้ผมบ่าวส่งลิ้นหยานะครับพร้อมทีมงานบ่าวบัวไลกับบ่าวออบนะครับขอลาพี่น้องไปก่อน พอกันนี้พี่หนาสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ แซ่บ